ณ บ้านที่แสนสุขแห่งหนึ่ง วันนี้เสนอตอนอยากได้ชุดว่ายน้ำ ในขณะที่เอลซ่ากำลังนั่งดู iPad ก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น พี่เอลซ่า พี่เอลซ่า หนูกลับมาแล้วจ้า อ่ากลับมาก็ดีแล้ว ไปไปอาบน้ำนะ พี่เอลซ่า วันนี้หนูสอบวันสุดท้ายด้วยล่ะ อ้าวเหรอ เป็นยังไงสอบได้ไหม สอบได้อยู่แล้ว อ่าจ้า สอบได้แบบนี้ หนูอยากได้อะไรเป็นรางวัลล่ะ หนูอยากไปเที่ยวน้ำตกนะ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  โอ๊ย ไม่ได้หรอกจ้า เพราะว่าเราไม่มีชุดว่ายน้ำ โอ๊ย นะพี่เอลซ่านะ หนูอยากไปเที่ยวน้ำตกจังเลย เอายังไงดีล่ะ งั้นยังไงเดี๋ยวพี่ขอชวนเพื่อนพี่ไปด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวจะโทรศัพท์ไปให้ร้านปาปาภาเขาตัดชุดให้เรา เอ้ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย งั้นพรุ่งนี้เราไปกันเลยนะ โอ้ยต้องรอให้เขาตัดให้เสร็จก่อน โอเคไหมไปอาบน้ำเลยปะเจ้าตัวดี ได้เลยค่ะ รักพี่ที่สุดเลย ฮ่า ไปก็ได้ มาค่ะขั้นตอนแรกที่เราจะทำเนาะเราก็ต้องมาวัดเอวก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะทำตัวกางเกงกันก่อนเลยนะคะตุ๊กตาแต่ละตัวเอวไม่เท่ากันเนาะที่เขาเล็กสุดตรงนี้นะคะสามนะคะสาม ถึงสามครึ่งแบบนี้นะคะ แต่พี่ภาใช้แค่สามพอเนาะเพราะว่าเอวน้องเล็กมากเลยค่อยสบายนะคะเสียงอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเราขีดลงมาสามก่อนค่ะ นี่นะคะสามแบบนี้แล้วก็ด้านข้างค่ะ เราจะใช้เท่าไหร่ ความยาวของกางเกงนะคะ สามครึ่งแล้วกัน จะวัดระหว่างที่เข้าไปนะคะตรงช่องขาจะใช้ประมาณสักหนึ่งนะคะ แล้วก็ความยาวประมาณสัก หนึ่งเท่ากันค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แม่แบบกางเกงแล้วนะคะถ้ายังไงเรามาตัดกันเลย ผ้ากางเกงที่เราจะใช้ก็เป็นผ้ายืดๆนะคะต้องใช้เป็นผ้าแบบนี้นะ ได้ผ้าแบบนี้มาใช่ไหมคะให้เราพับครึ่งค่ะใช้แบบวาดเลยทาบเลย ครึ่งหนึ่งอย่างนี้เนาะใช้เข็มนะคะ กัดเอาไว้ค่ะ ทำการตัดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะให้ตัดเกินลงมาค่ะ นี่นะคะเอาออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะกางออกมาทาดา เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดสองอันนะคะคู่กันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะเราจะมาทำตัวเสื้อกันต่อเลยค่ะเพราะว่าเราจะใช้กาวร้อนเราจะได้ยิงทีเดียวเนาะ ตัวเสื้อเราก็จะวัดตรงหน้าอกนะคะว่าฐานนะคะ ได้เท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสาม ตรงเต้านี้ได้หนึ่งครึ่งพอดีค่ะ การตัดเลย ให้เรานำผ้ามานะอันนี้เป็นผ้าไม่ยืดนะคะเป็นผ้าธรรมดาถ้าเป็นผ้ายืดพี่ภาคิดว่ามันทำยากกว่า เราก็เลยต้องใช้ผ้าธรรมดาเนาะจะค่อนข้างทำง่ายแล้วก็เอาเข็มกัดกัดเหมือนกันค่ะแล้วก็ตัดตามรูปแบบทำสองอันเหมือนเดิมเลยเนาะ นี่นะคะออกมานะคะจะเป็นแบบนี้เนาะตรงนี้นะคะให้เราทำยาวไปเลยนะคะเพื่อที่จะเอาไว้มัดได้เนาะตอนเสร็จเรียบร้อยทำสองอันค่ะแบบนี้ ใกล้เสร็จแล้ว วัดตัวนี้นะคะ ยาวมาตัดมาเลยค่ะเอาแค่ตรงริมริมเขาเท่านั้นเนาะเหลืออยู่ สักแปดนะคะ สั้นกว่ากันนิดนึง ขอบที่มันเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ มาค่ะเราจะมาประกอบรวมร่างกันเลยนะคะเริ่มจากกางเกงกันก่อนเลยดูซิจะเป็นกางเกงแบบไหนนะคะเอา ม้วนกางเกงไม่ใช่พับขอบนะคะโดยการยิงกาวร้อนลงไปค่ะ ทำการพับขอบค่ะพับแบบนี้พับไปถอยไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะนำเขามาประกอบติดกันค่ะเราจะยิงกาวร้อนด้านนี้ ด้านนี้นะคะ แค่นี้พอค่ะ แล้วเราก็แปะแบบนี้ค่ะ แบบนี้ลงไป เพื่อที่เขาจะได้เป็นแบบอย่างนี้เนาะ <laughs> ระวังมือนะ ระวังร้อนด้วยเห็นปะโดนกาวร้อนเต็มเต็มฝั่งนะคะ ให้เรายิงกาวร้อนฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนอันนี้ลงไปค่ะ ม้วนแบบนี้เหมือนจะทำให้เขาเป็นกลมๆอะเนาะ ทรงนี้ค่ะ แบบนี้ ดีมากค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านนี้ ให้เราจับตรงนี้เลยนะคะ ที่เป็นเส้นของกางเกงค่ะ ก็เอามาติดกันค่ะ ร้อน นะคะ ได้ทั้งสองด้านแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะเอาทั้งสองด้านมาติดกันแบบนี้อีกทีนึงค่ะ ติดได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะกางเกงของเรา ให้เราปิ้นกลับคืนมานะคะ มาลองใส่กันดูค่ะ นี่ น่ารักสุดๆเลย เห็นหรือเปล่า หมุนหมุนหมุน นี่ โอเค เรามาทำส่วนเสื้อกันต่อค่ะ เราก็เอาเส้นๆนี้นะคะ มาประกบติดกันค่ะ โอเค ก็จะนำผ้าสองชิ้นนะคะ มาใส่เข้าไปข้างในนี้ นี่นะคะ เราจำเป็นต้องใช้ผ้ายืดๆ ไม่งั้นจะใส่เข้าไปในตัวบาร์บี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ นี่พี่พาลองแล้วนะ อันนี้นะ วงกว้างกว่าอันนี้อีกเห็นไหมคะ ใส่เข้าไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ค่ะ จะติดตรงนี้นะคะ ดันขึ้นไปแล้วก็ขาดเลยนะคะ เราลองมาดันตัวนี้ขึ้นไปค่ะ เราต้องใส่ตัวเสื้อก่อนนะ ค่อยใส่กางเกง ถอดกางเกงออกก่อนเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ ค่อยๆลูดขึ้นไปค่ะ ชึบ นี่เห็นไหม ผ่านได้เลย เพราะว่าเขาเป็นผ้ายืดๆค่ะ แล้วก็ปิดตรงหน้าอกนี่ค่ะ สวยสดงดงามนะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านหลังเราก็ใช้การมัดเอาเนาะ มัดปกติเลย นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเซ็กซี่มากๆเลยค่ะใส่กางเกงลงไปค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว น่ารักมากๆเลยเห็นไหม สุดๆเลยน่ารักไหมคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆสนใจก็ลองเอาไปทำดูกันได้ค่ะน่ารักซะไม่มีเลยใช่ไหมคะตามคำเรียกร้องนะคะน้องๆอยากให้สอนทำชุดอะไรอีกคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงเสื้อแขนยาวชุดนักเรียนอะไรแบบนี้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า ดีจังเลยนะคะพี่เอลซ่าวันนี้ในที่สุดเราก็ได้มาเล่นน้ำตกกัน ใช่จ้าต้องขอขอบคุณร้าน Papapha ด้วยนะที่เขาอุตส่าห์ตัดชุดว่ายน้ำให้เรากันน่ะใช่จ้าหนูชอบชุดนี้มากเลยค่ะพี่เซ็กซี่มากๆแล้วก็นุ่มใส่สบายค่ะ ได้จ้าถ้ายังไงเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าไปเถอะแอนซ่าไปเล่นน้ำกันได้จ้าได้จ้าไปเดี๋ยวนี้แหละมีน้ำตกด้วยเล่นกันดีกว่า โอ้เกาะแก้ว เกาะแก้วสลามนุ่มจังเลยค่ะ